อเวจีมหานรก เป็นนรกขุมสุดท้ายและลึกที่สุด สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยความร้อนและความหนาวเย็นอย่างรุนแรงที่สุด ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา มหานรกทั้งแปดขุม จะมีผู้ปกครองที่เรียกว่าพญายมราชหรือยมบาล คอยดูแลและควบคุมสัตว์นรกที่อยู่ในความดูแลของตน พญายมราชหรือยมบาลเหล่านี้มีหน้าที่หลักคือ ตัดสินกรรม พิจารณาบุญบาปของสัตว์ที่ตายแล้วว่า ควรจะไปเกิดในภพภูมิใด ลงโทษสัตว์นรกที่ทำกรรมชั่วร้ายตามที่สมควร บันทึกกรรม บันทึกกรรมของสัตว์นรก เพื่อเป็นหลักฐานในการตัดสินกรรมในชาติหน้า ลักษณะของพญายมราช มักจะมีรูปร่างน่าเกรงขาม มีหลายมือหลายตา เพื่อแสดงถึงอำนาจและความน่ากลัว